สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการตัดลำไผ่ซางหม่นนะครับ ตามขนาดที่ลูกค้ากำหนดมาให้นะครับ สมมุติว่า ลูกค้าสั่งไม้ขนาด 3 นิ้วมานะครับ สั่งไม้ขนาด 3 นิ้วมา ประมาณ 600 ลำนะครับ เราก็จะเริ่มวัดตั้งแต่ นี่นะครับ ห่างจาก ดินขึ้นมาประมาณ 1 คืบนะครับ ครับ นี่นะครับก็จะเป็นไม้ประมาณ 3 นิ้วนะครับ เราวัดช่วงบนแต่เวลาเราตัดให้เราตัดช่วงนี้นะครับ ครับ ถ้าลูกค้าออเดอร์ไม้ 2 นิ้วมานี่นะครับ เราก็จะวัดตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ไม้ 2 นิ้วนะครับ แต่เวลาเราตัดเราก็จะตัด ช่วงนี้นะครับครับ มีลูกค้าถามเข้ามาว่า ตัดแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ผมก็เลยมา ทำคลิปให้ดูนะครับ ครับ แล้วแต่ออเดอร์ลูกค้าเขาจะสั่งมานะครับ ทีนี้ก็มาดูสีผิวไม้ในการตัดนะครับ นี่นะครับ ถ้าสีต้องเป็นสีแบบนี้นะครับ ภาษาไม้ไผ่เขาเรียกไม้แก่นะครับ ครับ อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่ นะครับ ยังมีแป้งอยู่นะครับ ลูกค้าซื้อไปจะใช้ไม่ได้นะครับ ครับ นี่ แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ บางลำขนาดเขาไม่ได้เนี่ย อันนี้ได้2 นิ้วนะครับ 2 นิ้วนี่ผมวัดตั้งแต่ ประมาณ 1 เมตรนะครับ นี่แบบนี้ได้นะครับ ครับ แต่ละกอก็จะมีความขนาดใหญ่ของไม้แตกต่างกันออกไป แล้วก็ อายุแตกต่างกันออกไปนะครับ ครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าปลูกปริมาณเยอะหรือปริมาณน้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ในการตัดแต่ละครั้งก็ต้อง สำรวจ แปลงลูกค้าก่อนนะครับว่าไม้แต่ละออเดอร์ที่สั่งมา จะพอเพียงกับ ที่ลูกค้าสั่งมาหรือเปล่านะครับ ครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับขอบคุณครับ